สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ต้องขอบคุณมากฮะที่ได้เราได้มีโอกาสนี้ได้มาที่จะมาเล่าให้กับพี่น้องทุกท่านฟังว่า จริงในสถานการณ์วันนี้ผู้ป่วยที่มีจำนวนมากขึ้นนะครับ ทั่วทั้งประเทศไทยนะแต่ในสถานการณ์ของกรุงเทพและปริมณฑลนั้นไม่ได้ก็ไม่ได้เบาบางลงนะฮะ เรายังเห็นพี่น้องประชาชนยัง มีความกระวนกระวายหรือยังมีความต้องการเข้าสู่ระบบการรักษา ผมอยากจะมาเล่า ให้พี่น้องประชาชนได้ได้ฟังว่า เอ๊ะเราจะสามารถที่จะนำตัวเราเองเนี่ยเข้าสู่ระบบบริการทางด้านการสาธารณสุขได้อย่างไรนะครับขอเชิญสไลด์เลยนะฮะ เราเราจะเห็นนะครับ พี่น้องประชาชนวันนี้ ทั้งที่มีอาการไม่มีอาการ เราอยู่ในชุมชนอยู่ในบ้านนะครับ ก็อยากตามกราฟตามภาพที่ผมนำเสนอให้เห็นว่า เริ่มแรกนะฮะถ้าท่านไม่มีอาการหรือมีอาการและเราสงสัยนะครับ ว่าเราอยากจะมีอาการของโควิด เราอยากจะเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลอันดับแรกเลยไปตรวจรับบริการได้ที่ทุกโรงพยาบาลนะฮะทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนในกรุงเทพมหานคร ซึ่งในระบบของโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลมีการมีความสามารถในการตรวจโควิดได้นะครับเรามีอย่างน้อยอยู่โรงพยาบาลทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองแห่งในกทมนะฮะ ตรงตรงนี้เมื่อตรวจแล้วมีผลจะไม่ว่าจะใช้ด้วยวิธีการตรวจด้วย เอ ที เค นะครับเหมือนที่ท่านอธิบดีได้ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับหรือจะใช้วิธีดั้งเดิมเป็นการแบบมาตรฐานคือเป็น พี ซี อาร์ ทั้งสองวิธีเนี่ยสามารถที่จะนำพี่น้อง ที่มีการติดเชื้อแล้วเข้าสู่ระบบการรักษาได้ เราได้พูดคุยกันว่าเราจะวางระบบว่า พี่น้องประชาชนทุกคนเมื่อมาสู่โรงพยาบาลแล้วมีผลติดเชื้อเป็นบวก เราจะจัดบริการอันดับหนึ่งถ้าท่านไม่มีอาการหรืออาการน้อยมากและสามารถที่จะแยกกักตัวที่บ้านได้นะครับเราจะขับเข้าสู่กระบวนการของ Home Isolation ณวันนั้นเลยในที่โรงพยาบาล ใน Home Isolation นั้น พี่น้องประชาชนจะได้รับอะไรบ้าง นะครับอันที่หนึ่งมีการลงทะเบียน อันที่สองเราจะมีที่เราเรียกว่าเป็นกล่องอุปกรณ์ในการดูแลตนเองได้ซึ่งประกอบด้วยเครื่องวัดออกซิเจนในเลือด เทอร์โมมิเตอร์ในการวัดอุณหภูมิติดตามนะครับเรื่องของ ช่องทางในการที่จะติดต่อดูแลกันที่เราเรียกว่าเป็นการรักษาทางไกลกันกับโรงพยาบาลนะครับ มียาที่จำเป็น ถ้ามีความจำเป็นที่ต้องได้ยาฟาวิพิราเวียจะได้รับในวันนั้นนะครับหลังจากวันนี้แล้วก็จะมีการติดตามกันจนครบสิบสี่วันนะครับถือว่าพี่น้องประชาชนได้หายจากการติดเชื้อโควิดแล้วนะ แต่ มีพี่น้องบางคนนะครับไม่สามารถที่จะดูแลแยกกักในโรงพยาบาลได้ ในที่บ้านได้ นะครับเราจะมีระบบส่งต่อจากที่ Home Isolation ในวันนี้นะครับเราอยู่เรามีอยู่ถึงสองร้อยยี่สิบหกหน่วยที่ได้จัดการแล้วนะฮะสองร้อยยี่สิบหกหน่วยและจะมากขึ้นอีกคือในระบบของโรงพยาบาลด้วยนะครับ ในการดูแลตรงนั้น เราสามารถที่จะส่งพี่น้องประชาชนนะณวันนี้นะครับ มีพี่น้องประชาชนได้ดูแลทั้งหมดแล้ว หกหมื่น คนนะ หกหมื่น คนรับ Home Isolation แบบเต็มรูปแบบจากระบบของสาธารณสุข และเราตั้งเป้าหมายว่าในความที่สามารถจะทำได้นั้นมีอยู่ถึง หนึ่งแสน รายนะครับที่สามารถดูแลที่บ้านโดยใช้ระบบการดูแลแบบทางไกลและมีกล่องอุปกรณ์ในการดูแลตนเองนี้นะครับ แต่ถ้า บ้านของพี่น้องไม่ผู้ป่วยไม่เหมาะที่จะดูแลได้เนี่ยมีความจำเป็นต้องมาแยกกักณที่ชุมชนเราเรียกว่าเข้าสู่ระบบคือ community isolation นะครับหรือในกรุงเทพมหานครนี่คือศูนย์พักคอย ศูนย์พักคอยโดยระบบของกรุงเทพมหานครณวันนี้ที่เราตั้งไว้นะครับ จะมีอยู่ถึงหกสิบแปดแห่งและจะมากขึ้นเรื่อยๆที่เป็นทางการนะครับ สามารถที่จะมีประชาชนผู้ป่วยเข้าไปนอนได้ถึง หนึ่งหมื่น เตียงแต่ที่เปิดดำเนินการสามารถเข้าไปได้แล้วในวันนี้ มีอยู่สี่สิบหกแห่ง ห้าพัน กว่าเตียงละ และก็มีผู้ป่วยเข้าไปนอนถึง สี่พัน กว่ารายแล้วครับ ในตรงนี้เราก็กระจายเป็นทุกเขตจะครบทุกเขต และจะมีศูนย์พักคอยนี้หรือเป็นการแยกกักแบบชุมชนนั้นที่ดำเนินการโดยชุมชนเอง โดยพี่น้องประชาชนโดยกลุ่ม ภาคประชาสังคมเองอีกเป็นร้อยแห่งเรากำลังจะให้ กลุ่มเหล่านี้มาลงทะเบียนกับเขตของกทม เพื่อว่าให้ทางการทางราชการจะได้ไปสนับสนุนในบางอย่างเช่นระบบสุขาภิบาลการกำจัดขยะติดเชื้อหรือแม้แต่การสนับสนุนเรื่องอาหารและยานะครับโดยที่ไม่ได้จำเป็นที่ต้องเป็นศูนย์พักคอยของกทมอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าผู้ป่วยที่มีอาการมากขึ้นก็เข้าสู่ระบบของโรงพยาบาลได้ จะเป็นอาการแบบเหลืองแบบแดงต้องนอนโรงพยาบาลต้องนอน ไอ ซี ยู ถ้ามีในวันนี้เราก็จะให้เข้าไปตามระบบได้ฮะ โรงพยาบาลสนามนะครับมีถึงสิบสี่แห่ง เจ็ดพัน กว่าเตียง Hospital นะครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบแห่ง สามหมื่นห้าพัน เตียง แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องดูตามอาการของแต่ละคนนะครับรวมถึงโรงพยาบาลหลักที่เป็น ไอ ซี ยู นะครับเตียงระดับแดงก็มีอยู่ทั้งหมด สี่พัน นะฮะประมาณ สี่พัน เตียงรวมทั้งภาคเอกชนด้วยนะครับ เราจะดูแลทุกท่านไปตามลำดับเพราะฉะนั้นทุกคนที่ไปตรวจโรงพยาบาลแล้ว ท่านไม่ใช่ได้แค่ผลแลบกลับไปแต่ท่านจะได้รับบริการหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้กลับไปบ้าน นะฮะ ประเด็นที่สอง เมื่อเราอยู่ที่บ้าน นะครับ แต่ว่ามีหน่วยเชิงรุกของระบบราชการที่เข้ามาหาไม่ว่าจะเป็นส่วนของทีมเชิงรุกของกทมเองของศูนย์บริการสาธารณสุขหกสิบเก้าแห่ง หรือหน่วยที่เราอาจจะคุ้นเคยนะครับคำว่า ซี ซี อาร์ ที ก็คือเป็น เป็นคณะทีมทำงานทางด้านป้องกันนะฮะแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เชิงรุกในชุมชนวันนี้จัดตั้งได้ถึงสองร้อยยี่สิบหกทีมทีมนี้เป็นทีมเดินเท้านะฮะที่จะเดินไปถึงมีอุปกรณ์หนึ่งสามารถตรวจคัดกรองเบื้องต้นได้โดยใช้ เอ ที เค ตรวจสอบสวนโรคได้นะครับสามารถรักษาให้ยาได้แล้วก็จะฉีดวัคซีนได้ด้วยถ้าทีมนี้ทำงานได้ครบทุกทั้งทุกฟังก์ชันหน้าที่ทั้งหมดนั้นก็ถือว่าเบ็ดเสร็จในตัว พี่น้องประชาชนไม่จำเป็นที่ต้องไปโรงพยาบาลอีกแล้วนะฮะผลบวกตรงนี้นะก็จะเข้าสู่ระบบ Home Isolation ก็จะให้มีหน่วยที่เป็นหน่วยบริการนะฮะ ที่ขึ้นทะเบียนกับเราไว้แล้วกับสปสชนะทั้งหมดถึงสองร้อยกว่าหน่วยวันนี้สามารถที่จะรับพี่น้องประชาชนเข้าไปสู่ระบบได้เลย คือไปด้วยกัน ซี ซี อาร์ ที ทีมเชิงรุกเมื่อไปแล้วก็จะเอาหน่วยที่ตั้งเป็นคลินิกตรงเนี้ยเข้าไปรับณชุมชนนั้นเลย ถ้าใครบวกก็ลงทะเบียนจะเป็นสู่ Home Isolation หรือจะเป็น Community Isolation หรือถ้าพี่น้องมีอาการเยอะจำเป็นที่ต้องดูแลต่อไปโรงพยาบาลก็จะมีระบบการส่งต่อนะฮะมีหน่วยรับส่งต่อจะผ่านระบบของการบริหารจัดการเตียงของศูนย์สปก.นี้ครับ ประเด็นที่สามฮะ วันนี้หมายความว่าพี่น้องประชาชนทั้ง ทั้งสองด้านหนึ่งเดินไปตรวจโรงพยาบาลแล้วมีหน่วยมาตรวจที่บ้านแล้ว แต่ว่า เรายังรู้สึกว่าวันนี้ยังได้รับบริการที่ยังไม่เหมาะสมหรือยังไม่ยังไม่เพียงพอคือยังรอเตียงอยู่ที่บ้านบ้างนะครับยังรอการรับบริการอยู่บ้าง พี่น้องประชาชนสามารถที่จะนำพาตนเองเข้าสู่ระบบบริการที่เหมาะสมของการภาครัฐและเอกชนได้นะในระบบของเรานะคือทุกท่านสามารถนำตัวเองเข้าสู่ระบบได้โดยทีไรบ้าง นะครับวันนี้หมายเลขเดียวครับหนึ่งสามสามศูนย์ของสปสช.จะนำทางของพี่น้องประชาชนที่ว่าไม่ว่าท่านจะได้ผลเป็น เอ ที เค เป็นผลบวกหรือจะทำผลมาจาก พี ซี อาร์ เป็นผลบวกมาแล้วจากที่ไหนก็ตามแต่ยังรออยู่นะครับขอให้ท่านเข้าสู่ช่องทางหนึ่งสามสามศูนย์หรือจะเข้าไปทางเว็บแอปพลิเคชันหรือจะเป็นรายของสปสช.นะครับตรงนี้ในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ช่วย เลขาสปสช.นะคุณหมอสินชัยจะมาเล่าให้ฟังนะ แต่อีกช่องทางหนึ่ง เรามีเบอร์เบอร์สายด่วนเบอร์สายตรง กับเขตทั้งห้าสิบเขตของกทมจะมีเบอร์นะฮะทุกในหนึ่งเบอร์จะมีของยี่สิบคู่สายที่จะรองรับพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ท่านสามารถโทรไปเบอร์นี้นะครับเมื่อเบอร์ของเขตทำงานเนี่ยจะรับอะไรบ้าง จะกรอกข้อมูลชื่อที่อยู่ความต้องการของพี่น้องประชาชน ท่านที่มีผลบวกก็สามารถยืนยันว่าผลบวกเมื่อไหร่บ้านอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่เลขบัตรประจำตัวประชาชน คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะฮะเตรียมเลขบัตรประชาชนนะครับเลขสามหลักเตรียมผลเตรียมผลไว้ว่าท่านบวกจากอะไรนะครับบวก เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์ บ้านที่อยู่ที่เป็นปัจจุบันที่ท่านอาศัยอยู่อยู่ตรงไหนนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับแล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัวและก็สิทธิ์การรักษา ในระบบนี้เราสามารถที่ให้สิทธิ์การรักษาได้ทุกสิทธิ์ ในการรับของเขตนั้นของเขตของกทมทั้งห้าสิบเขตเนี่ยเมื่อรับไปแล้ว สามารถที่จะบอกพี่น้องประชาชนได้ว่า ประชาชนอยู่ณจุดไหนแอเรียพื้นที่ไหนและมีคลินิกชุมชนอบอุ่นใกล้ๆอยู่ตรงนั้น มีอยู่กี่แห่ง เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเข้าไปรับ Home Isolation ณที่คลินิกไหนได้สามารถบอกได้โดยเขตนะฮะและต่อไปในระบบของอัตโนมัติของสวชก็สามารถทำได้ด้วยก็เป็นที่น่ายินดีครับว่า ในส่วนของภาคของกทมเองนั้นได้ทุ่มสรรพกำลังเต็มที่นะครับที่จะบริการพี่น้องประชาชนตรงนี้นะฮะ เมื่อได้แล้วก็จะบอกว่าท่านเหมาะสมในการดูแลเป็นแบบ Home Isolation เป็นแบบถ้า Home Isolation นั้นไม่เหมาะสมกับที่บ้านหรือมีอาการมากขึ้นก็อาจจะไปที่ศูนย์พักคอยนะฮะหกสิบ วันนี้สี่สิบแปดแห่งที่เปิดดำเนินการแล้วและจะมีมากขึ้นหกสิบแปดและจะมากขึ้นอีกจากของชุมชนที่เป็นส่วนของภาคประชาสังคม นะครับเรายืนยันว่าทุกรายประชาชนที่มีผลบวกจะได้รับการรักษาที่เหมาะสม ผู้ป่วยรายใดที่จำเป็นต้องได้รับยาจะได้รับนะครับมียาเพียงพอครับยาฟาวิวันนี้มีอยู่เพียงพอ รัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งเข้ามาอย่างเพียงพอนะครับเราวันนี้เราใช้ยาจำนวนมากแต่เราก็สามารถเตรียมเราเตรียมยาได้เป็นเดือนนะครับแต่ต้องใช้ยาอย่างเหมาะสมด้วยนะครับส่วนยาอย่างอื่นที่มีความจำเป็นอาจจะเป็นสมุนไพรหรือเป็นเป็นยาแผนไทยก็คือฟ้าทะลายโจรนั้นก็จะมีจุดบริการให้ด้วยนะครับนั้นให้เกิดความมั่นใจแต่มีอีกจุดหนึ่ง เกิดพี่น้องประชาชนอยู่ที่บ้านบอกว่ามีอาการเร่งด่วนฉุกเฉินมีอาการเอ่อเหมือน ที่คิดว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับด้วยโควิดท่านไม่จำเป็นต้องเข้าสู่ระบบเดินไปโรงพยาบาลไม่จำเป็นที่ต้องมารอหน่วยรัฐหรือหน่วยหน่วยตรวจเชิงรุกออกไปท่านสามารถขอร้องขอความช่วยเหลือด่วนที่หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกเก้าคือเป็นสายด่วนช่วยชีวิตนะครับที่จะนำผู้ป่วยเข้าสู่โรงพยาบาลใกล้ที่สุดโดยด่วนก่อนนะครับโดยไม่คำนึงถึงว่าท่านจะใช้สิทธิ์อะไรก็ตามนะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยระบบบริการจะจัดสรรไปที่โรงพยาบาลหลักที่ใกล้ที่สุดให้ได้นะฮะโดยภาพรวมทั้งหมดครับที่เราจะเห็นว่า ในระบบบูรณาการที่สปกสบคนะครับศูนย์ปฏิบัติการนี้ได้พยายามที่จะจัดให้กับพี่น้องประชาชนนั้นจะเป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับทันเวลาแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับบริการทุกคนฮะ เราขอที่จะปรารถนาว่าทุกคนที่ป่วยด้วยติดเชื้อด้วยโควิดจะได้รับเข้าสู่ระบบการรักษา ด้วยระบบการแพทย์การสาธารณสุขได้อย่างเหมาะสมนะครับต่อไปเลย เดี๋ยวเชิญต่อนะฮะ
ค่ะ
ครับสุดท้ายนะฮะ ด้วยระบบบริการที่นำเสนอวันนี้นะครับได้ผ่านการกลั่นกรองและก็ได้ดำเนินการในไปคู่ขนานและด้วยแต่สิ่งที่จุดสำคัญก็คือว่า วันนี้เราเปลี่ยนระบบการโทรหา ที่โทรหาส่วนกลางนะฮะเมื่อก่อนจะเป็นหนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้านะหนึ่งสามสามศูนย์ขอให้เหลือเบอร์เดียวครับสำหรับพี่น้องที่ยังไม่สามารถเข้าสู่บริการได้นะหนึ่งสามสามศูนย์เบอร์เดียวและในระบบบริการตรงนั้นหนึ่งสามศูนย์จะเป็นผู้ที่จะจัดการทั้งหมดเพื่อให้พี่น้องเข้าสู่ระบบบริการ ที่ได้ทันเวลาได้นะสำหรับการรักษาเหมาะสมสำหรับบริบทของแต่ละคนนะครับเหมาะสมที่จะอยู่บ้านหรืออยู่ชุมชนหรือจะมาโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลหลักที่เป็น ไอ ซี ยู และสิ่งสำคัญคือจะทำให้เกิดความปลอดภัยแก่ตัวท่านเองครอบครัวและก็สังคมนะครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะนายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์นะคะรองอธิบดีกรมการแพทย์นะคะก็มีความชัดเจนถ้าจะขอถามเพิ่มหนึ่งคำถามได้ไหมคะคือจริงๆเนี่ยพอเราเห็นระบบเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่ามีระบบที่รับต่อที่ชัดเจนแต่มันจะมีช่วงแบงค์อย่างเช่นคนที่ไปตรวจมาแล้วพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ช่วงที่ติดต่อสายด่วนช่วงที่ติดต่อโรงพยาบาลจะมีช่วงอาจจะเป็นหนึ่งวันหรือสองวันก็ตามในช่วง หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยค่ะตัวผู้ป่วยที่พบว่าตัวเองติดเชื้อควรปฏิบัติตัวยังไงคะเพราะหลายคนไม่สบายใจเช่นไม่มียาต้องทานยาอะไรหรือว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ครับขอบคุณฮะ อย่างอย่างที่เล่านะครับว่าในวันนี้หนึ่งสามสามศูนย์ก่อนนะฮะหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยเมื่อท่านได้ลงข้อมูลไปในระบบ
ค่ะ
นั้นในระบบของสปสชจะมีการจ่ายรายชื่อของท่านอยู่ในความครอบครองของหน่วยบริการที่เป็นเครือข่ายแล้วนะครับในช่วงเวลาเวลาภายในในวันนั้นเนี่ยจะมีการตอบรับให้ท่านได้รับการดูแลก่อน
ค่ะ
ถ้าแม้ว่าท่านจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลหรือไปอยู่โรงพยาบาลสนามและวันนี้เตียงยังไม่พร้อมที่จะดูแลนะครับ หน่วยบริการนั้นจะดูแลท่านก่อนหนึ่งให้คำแนะนำที่เหมาะสมนะครับเจ็บป่วยไม่สบายทานยาแก้ไข้ได้สิ่งสำคัญคือการแยกกักตัวในบ้านนะการใส่แมสการล้างมือยังต้องปฏิบัติอยู่นะครับเพราะเราเป็นห่วงว่าการติดเชื้อในครอบครัวนั้นจะเป็นไปได้ง่ายถ้าเราไม่ระวังระมัดระวังอย่างดีนะครับ แล้วในระหว่างอาจจะรอที่จะประสานหาเตียงที่เหมาะสมนั้นสองวันสามวันนี้จะได้รับการดูแลการปรึกษาพูดคุยกับหน่วยบริการซึ่งเป็นคู่สัญญากับสปสชครับ
ค่ะ
ตรงนี้เราจัดไว้เรียบร้อย
แสดงว่าตอนนี้เรายืนยันแน่นอนเลยว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เตียงเข้ารับการรักษาแต่ก็มีคุณหมอเข้ามาพูดคุยปรึกษาเรื่องของอาการอย่างแน่นอน
ครับโดยการลงทะเบียนกับหนึ่งสามสามศูนย์ครับ
ค่ะ